ตอนนี้ก็อยู่กับ part ที่ 2 ของ Ultra Hardcore Thailand นะครับตอนนี้คนของเราก็ยังครบ แล้วก็ทีมนู้นก็ตายไปแล้วคนหนึ่งนะครับ ไปถึงทีมสีฟ้าอ่อนนะฮะ ไม่ได้ด่าเขาอ่อนนะ แต่สีฟ้ามันเป็นสีอ่อน
ตายยังไงไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่ได้ด่าเขานะ อย่าเข้าใจผิด อย่าเข้าใจผิด
โดยนุ้ยนั่นเองนะฮะ
นุ้ย
อุ๊ยไอจังห
สงัสารนุ้ย
วใจลดไป 2แล้ว
ไอจัง ไอจังไอจังอ๋อตอนนี้
ท่านต้องการแสงสว่างหรือไม่ นั่นน่ะ
ฮะ
ร่างชิโนอ่ะครับ
นางชิโนอเอานุ้ยโอเคนุ้ยกลับมาแล้ว สงสัยเมื่อกี้เขาคงบั๊กด้วยแหละเพราะว่า suffocate invul นี่ไอ้ suffocate invul นี่มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆไม่เป็นไรนุ้ยกลับมาแล้ว แต่ว่าทำไม มันชื่อมันไปแบบนั้น <laughs> ไม่เป็นไรงั้นเราก็เล่นของเราไปแล้วกันเราอย่าเพิ่งไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยครับแล้วก็แม็ก
อ่าฮะ
กับแม็กนัม ก็เสียเลือดไปแล้วนิดนึง หมายถึง Sort of Hero TV ในตรงนี้
ซอสออฟฮีโร่ทีวี
Sort of Hero
เขือเทศหรือว่าพริกฮะ
TV
โอ้
มุก
Source of Hero TV
เปล
น่าจะพลิกนะฮะ
มุกหรือเปล่า
เปลเลย <laughs> เงียบหมด
แป๊ก
เงียบเลย
น่าจะ
เล่นทีไม่มีใครตอบกลับเลย
ตายแล้วทำไมทำร้ายกันอย่างนี้
กำลังเครียดอยู่ครับ
อ๋อกำลังเครียด
อ๋อ
แฮชแท็กไหมครับ
แบบว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่
กูไม่รู้บอกว่าไม่พอเล่นไปไม่รู้จักใครวะ <laughs> บอกว่ามึงใครไม่รู้
ทำร้ายจิตใจกันเหลือเกิน
ไม่ชี้ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนเสียงแป๊บนึงครับพี่
ครับ
เสียงด้านซ้ายเหรอ
ผมไม่เอง
แมงไม่ใช่แมงมุมมันเป็นค้างคาว
ตอนนั้น
เสียงค้างคาวออกมาแล้ว แถวนี้มีเหมืองแถวนี้มีดัน
อ่า
แสดงว่า
เจียนจริงๆด้วย
อุ๊ยแตกเลย
โอ้ยเจ็บไหมครับ
มาก
เก็บหรือฟินนะครับ
ทั้งคู่อะฮะ
กำลังดี
ทั้งคู่
<laughs> กำลังมอเหม่งฮะมอเหม่ง แล้วขุดแบบนี้มันจะเจอไหมเนี่ย
เจอทองแล้ว
อ้าวเจอเหล็ก
เจอทองขุดทอง
มาขุดทองกันเถอะ
โอ้ยแตกอีกแล้วคามือเลยคราวนี้ ทำไมเราแตกบ่อย
ตอนนี้เราอยู่
ทำยังไงให้แตกยากขึ้นนะ
กันกะ ฮะ
ก็ต้องทำไปเรื่อยๆ
ทำ
เดี๋ยว
ขุดไปเรื่อยๆแล้วมันจะแตกยาก
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นใช่ไหมครับอ๋อเข้าใจแล้วครับ
โอ้โห
ขุดอะไรอะครับ
ทองก็ได้ครับ
ทองก็ได้โอเคตอนนี้ผมเจอทองพอดีขุดแป๊บ1 2 3 4พูดถึงเราควรจะทำแอปเปิลทองบ้างนะ เพราะว่าแอปเปิลทองก็มีผลต่อ USC ระดับ เยอะอยู่ เป็นการฮิวเลือดของเพื่อนเรานะฮะไอ้จังลดไป2แล้ว มาถึงลดไป2หัวใจฮะ
อ๋อ
ไอ้จังลดไป 2
ต้องทำสัญลักษณ์ไว้ จำซอยที่ตัวเองขุดไม่ได้
ซอยไม่ได้ครับซอย
ซอยมันเยอะเหลือเกินเนี่ย
ไม่เป็นไร แคมนี้18บวกไม่ต้องห่วงแต่แคมอื่น18บวกที่ต้องห่วง
อืม
เจอ redstone อีกแล้วได้ไปก็ไม่ได้ทำอะไรอีก ทำเป็น redstone torch แม่งเลย
เอาแต่วิว
เดี๋ยวตอนนี้ โอ้โหไม่เจออะไรเลยจริงๆ
ได้เหล็กมาแล้วผมเอามาเผาให้แล้ว
ตอนนี้ pickaxe ถ้าอันนี้ pickaxe นี้แตกอีกทีก็ ค่อยว่ากัน
มี ขุดเจออันใหม่แล้วครับก็กำลังเผาอยู่
โอเค
ไปเอาได้เลย
โอเคโอเค มาผมติด hunger ไปก่อนแล้วกันกินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิต
แล้ววะ
Acquire Hardware ไหนตอนนี้ขอดูสถานการณ์ของเลือดของแต่ละทีมหน่อยแล้วกัน ทีม แต่ละทีมก็ยังดู
อุ๊ย เจอ bedrock
เจอแบล็อกโอ้โห
ครับเจอแล้ว อ้าวเกิดอะไรขึ้น
จี
เขาขำอะไรกันนะ
เขาคือหมูซ่าเขาเจอเพชรนะ
อ๋อ
เดี๋ยวแบ่งหน่อย เจอที่เซเว่น
เฮ้ย
ฮะ
creeper ชิป อืม เฮ้ยอยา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 
วิ่งหนีออกมาเลยไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องคิดอะไรแล้ววิ่งหนีเลย
อย่า มันเป็นทางกลับฮะ
อ้าวกลัม
คือ ตอดเอาก็ได้
เย็นเย็น โอเค
ไหวไหม
เรียบร้อย
เยี่ยม
ปั๊มปั๊มปั๊ม
คือทางกลับอยู่ทางไหน
เอา
กรรม <laughs> เราอยู่ซอยไหนอะ
เอา แย่
ทำโฮมครับ
มันเยอะเกิน
ไม่ใช่เหรอ อันนี้
ใช่ซอยมันเยอะมาก
โอเคโอเคจำได้ละจำได้ละ
โอ้โหสแวักสแวัก ครับผม
เอาทับโฮมได้อะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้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 
ทำโฮมได้
ใจเย็น ไม่ได้ไม่ได้
อุ๊ย
ตอนนี้เวลาจริงประมาณ 2 ทุ่มมั้งประมาณ ดึกดึก
ใช่ สองทุ่มแปดนาทีบ้านผมนะบ้านอื่นไม่รู้
บ้านอื่นไม่รู้แต่บ้านตัวเองพูดสวนก่อน
<laughs>
ไหนแถวนี้มีอะไรน่าขุดไหมเนี่ยมีแต่ทองให้ขุดอะ มีทองเดี๋ยวแต่ละคนตอนนี้มีทองกันกี่อันบ้างเอ่ย
ศูนย์นะ
ผมใส่เตาแล้วครับ
ใส่เตาไว้แล้วไม่ถึงใส่ไปกี่อัน
สาม
3 บวก 4ได้ 7ยังไม่ได้แอปเปิลทองอันหนึ่งเลย
อ้าวเจอเหล็กอีกแล้ว
พ่ออ่ะพ่ อผมฮะ ใจร้ายอะไรวะ
งงฮะงง
โอ้
เอาตายแล้วโดนเอนเดอร์คุง
ฮะ
ฮะ เออนั่นไง
ฮะ
เอนเดอร์คุงฆ่า
อะไร
มาติน มาตินวอลเกอร์
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
what kill by N
ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นทับมีมั้ง
เกิดอะไรขึ้น
เนี่ย
เดี๋ยว
ทับมี
มีเพชร4ก้อนครับจะทำอะไรดี
อะไร and enemy has been slain
ยกตัวอย่างให้นะ
หอรบคืออะไรครับ
พรบฮีโร่บาย หำ
<laughs>
โอเคไม่เป็นไรใช่ลืมถามในนี้มีใครไป Caster Day บ้างไหมครับวันนี้
ผม
เจอกันอีกแล้ว
ยังไม่เคยเจอฟิวนะ
ต่างจังหวัดฮะ
เอ้ยไม่ใช่พูดผิด ไม่ไปพูดแบบนี้หลายคนไงเวลาบอกเอ้ยใครไป Caster Day บอกเจอปกติพูดกับคนที่เคยเจอกันอยู่แล้ว
อ๋อ
ติดปากโทษทีน่าจะเจอแล้วก็สปีกี้กับ อะไรนะเบนไปหรือเปล่า
สองคนนั้นไปไหมนะ
ต่างจังหวัดครับ
อยู่ไกลครับ
อยู่ต่างจังหวัดอ๋อโอเคครับโอเค
ต่างจังหวัด
เครื่องบินเลย
เครื่องบิน
บอกให้ทาง
โอ้
OS ส่งตั๋วมา
โหลงทุน
โอ้ย
มีแต่ขาไปขากลับพี่มาส่งแล้ว
<laughs> ตายแล้ว
โอ้ย หลอดลม ขุดไปด้านซ้ายเจอเราเอ้ยขุดด้านขวาเจอลาวา โคตรตกใจแฮชแท็กตกใจมากๆ เดี๋ยวตอนนี้มี ไม่ดีละ มีเหล็ก8อันทำก่อได้งั้นก็ทำไปก่อนแล้วกัน มีเหล็ก9แล้ว
อยู่ในเตาอะครับมีเยอะอยู่
9 10 11 12 3 14 15 16 17โอเคมี17อันละ Time to strike เพิ่งสร้างดาบ
บางทีสร้างดาบมันก็ไม่ขึ้นบางทีก็ขึ้นงงเหมือนกัน
น่าจะเป็นบั๊กที่ตัวเกมโทษโมแจงอะ1 0แล้วก็แตก โอเค
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยฮะหมดแล้วมั้ง
โอเคเดี๋ยวขอไปเก็บของแป๊บหนึ่ง แถวนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง
เนี่ยพี่ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะย้ายถิ่นฐานกันไหมฮะ
เหล็กมีเยอะอยู่ครับกำลังเผา
อ๋อกำลังเผางั้นเดี๋ยวเขาวิ่งกลับไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเผชิญโลกภายนอกกันนิดนึงไปสูดอากาศ
ซอยไหนวะเนี่ยงง
หาหมูเพิ่ม
เปิด
เปิดโลกเปิดโลกปักออกไปปักหวาดแล้วไปปักหวาด
ขุดขึ้นไปเจอ เปิดไปเจอนี่อีกสีหนึ่งนี่งานเข้า
เปิด
เฮ้ย
ไปเจอเขากำลังออ
อเอ็น
กำลัง
โอ้โหนี่จัดกันเป็นระเบียบมาก
สวยงามเลยฮะตู้โชว์เลยวะเนี่ย
สวยงามเลยทีเดียวมาเอาไปเพิ่มให้
อืม
ใครจัดเนี่ย
ผมเอง
จัดแบบไม่ใช่จัดแบบสวยธรรมดา สวยแบบ <laughs> โอ้โห คือแบบศัตรูมาโดนี่ไม่เขียนไปเลยว่าคอบย
ลกมาก
<laughs>
ศัตรูเปิดออกมานี่แบบขอบคุณรู้แล้วว่าทำไมให้ปล่อยให้ค่า ปล่อยให้รูทเชดเล่น มาเดี๋ยวผมขอขึ้นไปด้านบนก่อนนะ ขอขึ้นไปด้านบนแป๊บนึงเอ้ย
ลองคีปเปอร์ยิ้ม
หนึ่งนะ
สวัสดีตุ่ม
มีใครอยู่ด้านบนไหมไม่น่ามี เอ๊ะไม่มี กังวลไปเอง โอ้
เขาเรียกว่ามโน
มันใช่จินตนาจินตนาการสูงไม่ใช่จิน
จิ้น
เดี๋ยวตอนนี้ด้านบนมันมืดหรือเช้าวะ มืดโอเคไม่ขึ้นละ
อยู่ในถ้ำนี่ไม่รู้เลยว่ากลางวันหรือกลางคืน
เรามีตัว timer ครับ
ตรงไหนฮะ
ไอ้ตรงด้านขวา31นาที
อ๋อ
ไม่ครับน่าจะโลกจริงโลกในความจริงไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่า ไม่รู้
เออ
ช่างมันเถอะขี้เกียจคิดละสมองตัน Game rule has been update Game rule เดี๋ยว ขอเหล็กไปสร้างชุดเกราะชุดหนึ่ง โอเค แล้วก็กางเกงอีก ตอนนี้ตัวนี้แยกไม่ออกเลยเป็นตัวสีอะไร เขาดูเหมือนมีศิลปะนะครับแยกทีละ3 3 3 3
3 3 3
โอ้ทองลืมเอาไปเผาให้
ได้ยินเสียงลาวาแฮะ กระโดดขึ้นที่สูงก่อน
ระวังครับ
เราต้องรักษา
ไหนดูเลือด เอ้ย เรียกดูเลือดนะเรบิทคุงฮะทีมเหลือง
โอ้ หายไป3แล้ว เขาไปบู๊อะไรมาเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเขาก็เจอแอปเปิลทองเชื่อผมไหมล่ะ เดี๋ยวเขาก็เจอ ระดับเขานะเพราะว่าเขาก็เล่น Minecraft ไม่กระจอกนะครับคนนั้น
แต่เราไม่มีแอปเปิลเลยนะ
ใช่เดี๋ยวก็ที่ถึงบอกว่าไปเดี๋ยวจะขึ้นไปเนี่ย ก็เลยจะไปหาแอปเปิลเนี่ยแหละ จะไปหาต้นไม้ด้วย เดี๋ยว ไปทางไหนดีอันนี้1 2 3แล้วก็1 2 3ที่ขุดอีก3อันพร้อม กับทอสอีก11อัน ตอนนี้ผ่านไป33นาทีขอคราฟพรั่วสักอัน นี้เอาสติ๊กมาแล้วก็
ที่เห็นเงียบๆนี่กำลัง
ครับ
ใช้สมาธิ <laughs> ในการ
ใช้สมาธิในการคิดใช่ไหมฮะ
กระโดดเพื่อแบบ
มันจะมีรูปภาพหนึ่งบ่งบอกความเป็นเกมเมอร์ได้อย่างดีอะ
เจอลาวา
คือเวลาอ่านหนังสือ สมองนี่มีลิงอยู่ข้างในเวลากำลังอ่านหนังสือเวลาเล่นเกมเป็นเจไดครับ
<laughs>
แบบว่าสมาธิกูสูงส่ง ตอนนี้ผ่านไป34นาทีแล้วก็มันน่าจะเช้าได้แล้วนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
อุ้ยขุดมาตั้งนาน น้ำมันได้ไง
เดี๋ยวทำไม เลือดของหน่วยทีม เพิ่มมา
เฮ้ยมาโผล่ข้างบนเอ้ยไม่ใช่
หรือเปล่า
ใจมัน
<laughs> เสียงที่แบบ
ใจ ตกใจ ตกใจ
นึกว่าโดนอะไร
ได้มั้งเสียงแบบไปหมดแล้ว
6 เม็ดครับผม
โอ้โห โอ้โห
โอ้
สร้างดาบเพชรกันก่อนเลยก็ได้นะถ้าระดับนั้น หรือว่าเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนก็ได้มั้งเอ้ยสร้างไปเลยก็ได้เดี๋ยวโดนโด
สร้างที่ขุดครับ
ดาบเพชรก็
ที่ขุดเบนทำแล้ว
ทำไมมันมืดนานจัง
ใครอยู่บนหัว
อู้อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ตกใจ โอ้เบดล็อกเกะกะวะ
ทุบทิ้ง
ขุดทิ้งเลย
<laughs> ทุบทิ้ง
ทุบทิ้งไปเบสล็อกอะ
เอาหัวโขกเลยโขกโขกโขก
หัวโขกหัวโขกเป็นชาวล็อกฟังเพลงล็อกโขกโขกโขก
งั้นมันจะกลายเป็นเรดล็อกไปเลยแดงเถือก
แดงเถือก เราเลือดไม่มีด้วยเลือดหมดด้วย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ล็อกไว้
ทางไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
วอเดอร์ มาโอ้ยคันเก่าแป๊บ ตอนนี้รู้สึกว่าทุกทีมเขาจะเล่น safe หมดเลยนะฮะ เขาค่อนข้างที่จะประหยัดกัน
โอ้เริ่มหิวต้องกิน
ให้มีทอง10 อันแล้ว
ทอง 18
ทำไมเราไม่เจออะไรเลย
ขุดตั้งนานไม่เจออะไรเลย
เนี่ยเจอแต่ เบดล็อกอย่างเดียวเลยเนี่ย
เขาเป็นล็อกอาจจะคิดอะไรกับพี่ก็ได้ใครจะไปรู้
ชีวิต
บอกว่าให้ขุดแล้วไปคาบของ
ครับอาวุธ bedrock ก่อ bedrock สิครับโดนตีไม่เสียเลือดเฮ้ยเลือด
โอ้โห โกง เฮ้ยทำไมนาริ
เออ
เนลมิด
มิตเลือดเหลือแค่นั้นน่ะ
อ้าวคุณเจอหลุมเดียวกับพี่
ฮะเจอหลุมผมเหรอ
เออ <laughs> ใช่ เฮ้ยดูคุณนี่ว่า
ผมยังไม่เห็นทะลุเลยนะ
Save me from nothing I become not ดอกจัน NOTHING <laughs> เจอแล้วเตรียมตัวนะ
หืม
ฆ่าเลยปะ ฆ่าเลย ฆ่าเลยฆ่าเลย
อะไร
เสือกไปเสือกลุงชาวบ้านก่อน
ไหนใครพบศัตรู
ไม่เอาอ่ะ กรรม ขอชีวิตไผ่แทนได้ไหม พีทไม่ใช่ไผ่
ลงไปตั้งนานเจอแต่
จะได้เกิดใหม่ได้
พ่อนิวคุงเลย
แต่ที่จริงมันเกิดใหม่ไม่ได้นะครับต้องเข้าใจกันก่อน
ขุดมาตั้งไกล
ก็เข้าใจกันนะที่นี้ก่อนนะว่ามันเกิดใหม่ไม่ได้ เฮ้ยแล้วแบบนี้เขาจะขึ้นกันได้ไง Diamond to you
อื้อหือ
คิดจะปั๊มแน่นอนครับ แต่อันนั้นคือได้ Diamond จริง ไอ้ Diamond to you ครับ อันนั้นคือเหมือนเป็นแบบโยน Diamond ให้เพื่อน ส่วน Diamond เฉยๆก็คือเป็นการที่เจอ
อ๋อ
Diamond
ฮะกลับทางไงทางไหนอ๋อ ว่าลง
อย่าตกใจครับ การตกใจทำให้เราเสียสมาธิ เราไอ้นี่มี 27 อัน พี่วินครับเกาะบ้างก็ได้ฮะ ไม่
ครับ
ต้องประหยัดขนาดนั้น ของผมนี่เกาะเอาไว้แบบเผื่อไว้เจอม็อบอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเช้าได้แล้วมั้งโลกอ่ะ ควรจะ เดี๋ยวขอขึ้นไปเช็คก่อนแป๊บนึงนะ <laughs> กับพิมพ์แบบมีสไตล์อะ
เจอกัน
แถวนี้ไม่น่าจะมีใครมามั้ง เนี่ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน
เช้าแล้วยังอยู่บนที่ทำอะไร แล้วก็ เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเพื่อนมาร้องอ๋อจบอีก part หนึ่งแล้วเหรอ เร็วดีเว้ยก็งั้นก็ขอทำการจบการหมด
ยังไม่ได้ทันทำเลย
part นี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
ดีครับ